เป็นเรื่องของสภ.วัดโบสถ์ สิมีสองคนผัวเมีย ถูกจับถูกด่านวัดโบสถ์จับแล้วก็รีดเงิน เนื่องจากว่า อ้างว่าบ่มีใบขับขี่เป็นรถหกล้อรับจ้างป้ายเหลืองครับ มาจากจังหวัดน่าน มาถึงใกล้จะถึงด่านเมียเห็น ก็เลยจอดแล้วก็เปลี่ยนให้สามีมาขับแทนเมื่อเขามาถึงด่าน เลยเกิดเหตุการณ์ การ เอาไปรีดทรัพย์ เมื่อนี้ทั้งสองคนผัวเมียได้ถูกผู้กำกับ ได้ถูกผมน่าจะเป็นพ่อจว พิษณุโลก อ้างชื่อว่าผู้กำกับนั่นชื่อว่าอุบลผมไม่แน่ใจว่ามีตัวตนจริงหรือไม่แต่ว่าเป็นตำรวจจริงครับ เป็นตำรวจจริงแต่ว่าที่ชื่ออุบลหรือไม่บ่รู้แต่ว่า ทั้งน้องเขาบอกว่าผู้กำกับคนนี้ชื่อว่าอุบล ได้นัดให้ไปพบปะพูดคุยและก็ ในระหว่างเดินทางนั้นก็ได้พบปะพูดคุยได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่หลังจากประมาณบ่ายสองโมงเกือบบ่ายสามบ่ายสองโมงเศษๆผมได้โทรหา เพื่อที่สอบถามความคืบหน้า ทางสามีบอกว่าตอนนี้แฟน ภรรยานี่ยังอยู่ในห้อง และกำลังให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ แล้วก็ช่วง ก่อนเข้ารายการประมาณ ทุ่มเศษๆผมโทรหา สามสี่ ครั้งบ่ได้รับสายอาจจะติดภารกิจหรือสิอีหยังก็บ่รู้ ผมมองโลกในแง่ดี แต่ว่าไปฟังคลิปสนทนากันหลังจากที่ในห่วงระหว่างการเดินทางอยู่ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ผมผมจำบ่ได้ไหมหาหาบ่พ่อวันที่สามสิบเอ็ดหยังก่อน
สามสิบเอ็ดมกราเลยครับที่ว่าโดนอยู่วัดโบสถ์นะครับที่ว่าโดนกันไปหนึ่งหมื่นบาทนะครับผมมันลลิตา
สภ. วัดโบสถ์เรื่องเรื่องเล่ามันเป็นยังไงเหรอ
ผมมันที่ว่าใบขับขี่ ให้เมียขับมาจากกันอันนี้เห็นว่าก่อนจะเขาด้านวัดโบสถ์นะครับได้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 จอดกัน จอดเปลี่ยนกันนะครับเปลี่ยนกัน
จอดเปลี่ยนกันตอนตอนนั้นไปไสมาตอนนั้นไปไสมา
มาจากจังหวัดน่านนะครับ
มาแต่จังหวัดน่านสิไปไสก่อน
อยู่กรุงเทพครับ
สิเข้ากรุงเทพอันนี้ชื่อหยัง
ขันเทียนครับขันเทียนกับเป็นลลิตาแต่ว่าลลิตาเป็นคนขับ
อ๋อลลิตาเป็นคนครับขันเทียนขันเทียนเป็นแฟน
แต่ว่า ครับ นี่ผมเหมือนจอดก้อนฮอดด้านนะครับที่ว่าออกออกคลิปอยู่ออกข่าวอยู่เห็นผมเข้าไปในเพจอยู่ครับ
อันอันนี้ที่เฮาเว้าไทยเลยกันแม่นบ่หือ
แม่นครับแม่นแม่น
ที่ที่เว้าไทยเลยกันน่ะเนาะน้องแน่งเนาะโอ้ยพอจำได้อยู่เป็นจังไดบัดนี้เป็นจังไดมื้อนี้เป็นได
ครับ ครับแม่น เพิ่นให้ผมไปผู้กำกับอันซื้ออุบลครับเพิ่นให้ผมไปไปจังหวัดพิษณุโลก เพิ่นที่ไปสอบถามนะครับเพิ่นว่าถ้าคนซัวเขาก็ออกไปเพิ่นว่านะครับ
ผู้ ผู้กำกับผู้กำกับสภ.วัดโบสถ์
เดี๋ยว บ่ฮู้ครับแต่ว่าเพิ่นว่าอยู่เพิ่นอยู่ตัวจังหวัดครับจังหวัดพิษณุโลก
อ๋อผู้กำกับที่ซื้ออุบล
ครับ
ผู้ผู้กำกับคนนี้ซื้ออุบลแต่ว่าอยู่พิษณุโลก
ครับ
แม่นบ่ ซึ่งซึ่งวัดโบสถ์นี่ขึ้นกับพิษณุโลก
ครับ
เพิ่นโทรมาหรือเพิ่นส่งหนังสือมา
เพิ่นโทรหาผมครับบ่ฮู้เพิ่นอันได้เบอร์ผมคิดว่า
เอ้า
เพิ่นเอาเบอร์ผมมาแต่ใดผมก็บ่ฮู้แต่ว่าเพิ่นโทรมาหา
เพิ่น เออเออเออเพิ่นเพิ่นเอาเบอร์เบอร์เจ้ามาแต่ไสล่ะหือ
ผมก็คิดว่ามาจากหลวงพ่อนะครับผมเป็นว่า เพิ่นว่าถ้าคนซัวเขาก็ออกไปจะเอามาไว้เพิ่นว่า
เออเออบัดนี้เพิ่นโทรหาผู้ใดก่อน
โทรหาผมครับ
โทรโทรโทรหาเทียนชัยนี่บ่
ครับ
โทรหาเพิ่นโทรเพิ่นโทรเองเลยติ
ครับเพิ่นโทรมาหาเองครับเพิ่นว่า
เพิ่นโทร ครับ
เพิ่นนี่มาสอบสอบถามนะครับว่าเป็นแบบใดแบบใดถ้าถ้าคนซัวเขาก็ออกไปว่าบ่จะเอาไว้ว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ
อ๋อเพิ่นบอกว่าครับเอาสุดยอด
เพิ่น แบบว่าเพิ่นนี่มามาถ้ามาพ้อกันอยู่หม่องใดก็ได้เพิ่นว่าเพิ่นนี่มาสอบถามว่ามันเป็นจังไดนะครับ
ครับ
เพิ่นอยากรู้ครับเห็นเห็นออกอากาศเพิ่นว่าจังซี่นะครับ
เออแล้วเราบัดนี้สิไปพ้อกันอยู่ไสนัดกัน
อันตัวจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
อ๋อตอนนี้ตอนนี้เขาเดินทางจากไสไป
ผมเดินทางจากกรุงเทพครับพอดีผมมาจาก พอดีผมมาจากภูเก็ตแล้วก็มาต่อเลยครับ
อ๋อหมายถึงว่าจะไปส่งงานต่อ
บอกครับผมเอารถกระบะมาครับ
อ๋อเอารถกระบะไปมาจากภูเก็ตมาพักอยู่มาอยู่กรุงเทพแล้วก็เลยสิมาต่ออยู่ที่ <coughs> พิษณุโลก
ครับผม
ครับเห็นเห็นก้อนหน้านี้เห็นผู้ใดโทรมาก็ ที่โทรไปหาแฟน
มือมือว่านนี่ พี่น้องทั้งแฟนครับพี่น้องทั้งแฟนโทรมา เป็นเป็นตำรวจดูอื่นครับ
เป็นตำรวจอยู่ไสก่อน
อยู่
บ้านอยู่เมืองเลยนะจ๊ะ
อยู่เมืองเลยนะครับผมก็บ่ฮู้กันว่าอยู่ไสครับ
อ๋ออยู่เมืองเลย <laughs> เพิ่นว่าจังไดครับ
เพิ่นว่าอัน
ขอเคลียร์ได้บ่
ขอ ขอเสียได้บ่เพิ่นว่านะครับ
พอพอเคลียร์ได้บ่
ครับขอเคลียร์ได้บ่เพิ่นว่า
เออเออบัดนี้เป็นจังไดล่ะ
เพิ่นสิขึ้นเงินหมื่นให้เพิ่นว่าจังซี่
อืมอืม
บ่อยาก บ่บ่อยากเดือดร้อนบ่อยากเรื่องใหญ่เพิ่นว่านี่นะครับ
ใส่ใส่คุยกับแฟนจังหน่อยเนี่ยเป็นหยัง
ครับผม
ฮัลโหลจ้า
ครับสวัสดีครับเพื่อนอันพี่น้องทั้งพี่พี่น้องพี่น้องเอ่อพี่น้องเจ้าแม่นบ่ที่โทรมาที่เป็นตำรวจบ่ครับ
ค่ะอัน อันผู้ชายเป็นอันแฟนของอาหนูค่ะ
อ๋อเป็นตำรวจอยู่ไสครับ
อยู่เมืองเลยค่ะแต่บ่แน่ใจว่าอยู่แถวใด
อ่าครับ โทรมาเมื่อวานนี่บ่ครับ
ค่ะโทรมาเมื่อวานนี้เป็นอาโทรมาค่ะว่าเห็นออกอากาศแล้ว ทาง ตำรวจทาง ทางพิษณุโลกอะค่ะที่ว่า อัน ปรับที่ว่าเอาเงินหนูไปหมื่นนึงอะค่ะเพิ่นโทรมาว่าขอขอได้บ่ให้อามาเว้าซอยว่าซั่นจะว่าบ่อยากเดือดร้อนสิคืนเงินหมื่นนึงให้ครูบาทอีหยังเพิ่นว่าจั่งซี้จ้ะเพิ่นขอได้บ่แต่ว่าบ่แม่นคนที่จับตัวเด้แต่ก็บ่หนูก็บ่รู้ว่าเพิ่นรู้ได้แบบใดนะจ๊ะ
ครับ อ๋อ ครับ อืม
หนูก็เลยบอกไปว่าอันตอนที่หนูขอเพิ่นคือบ่ว่าแบบนี้หนูฮอดบ่มีจักบาทหนูก็ว่าไปจั่งซี้เด้อจ้ะ
อืมอืม
เพราะว่าหนูก็ได้หยิบได้ยืมเงินมาคือบ่ว่าแบบนี้ขั้นต่ำหมื่นหนึ่งอย่างเดียวห้าร้อยพันหนึ่งไม่เอาอะอย่างเพิ่นก็เว้าไปหนูก็ว่าแบบนี้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วเพิ่นก็เลยว่าเอาเอาเดี๋ยวอาโทรหาใหม่ว่าซั่นจ้ะ
อืมเดี๋ยวผมลืมผมจำเรื่องเล่าได้คร่าวๆเริ่มแรกนี่เหตุเกิดวันที่เท่าไหร่ก่อนสามสิบเอ็ดแม่นบ่
วันที่สามสิบเอ็ดค่ะค่ะ
วันที่สามสิบเอ็ดจักโมงเหรอ
สามสิบเอ็ดประมาณสามทุ่มถึงสี่ทุ่มค่ะ
สามทุ่มสี่ทุ่มเขาขับรถมาด่าน
ค่ะ
ผ่านด่าน
ขับรถค่ะขับรถมาประมาณสองร้อยเมตรจะถึงด่านแล้วก็เลยปลุกแฟนให้ขึ้นมาขับเข้าด่านหนูไม่ได้เป็นคนขับเข้าค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
บัดนี้พอขับมาฮอดด่านแล้วเขาเรียกตรวจ
แมนค่ะแมนตรวจใบขับขี่แฟนแล้วก็ให้แฟนไปตรวจปัสสาวะแล้วก็ตรวจบัตรประชาชนหนูแล้วก็เอาไปเฮ็ดเลยค่ะว่าหนูเป็นคนขับมาว่าซั่น ค่ะ
ตอนนั้นคนมาเจรจาเป็นผู้ใด
แล้ว เจรจา ก็บ่เห็นหน้ากันนอกจากมันมีอยู่ผู้หนึ่งที่ว่าเอาหนูเข้าไปอยู่ในป้อมยามนะคะ
ประมาณอายุประมาณอย่างอายุประมาณหลายปานใดฮะ
อายุประมาณเท่าใดน่าจะบ่ถึง อายุ ประมาณสามสิบนี่แหละค่ะน่าจะบ่เกินนี่ค่ะ
ครับ เป็นหัวหน้าน่าสิเป็นหัวหน้านะสิหรือน่าเป็นลูกน้องเขา
อ๋อค่ะ เอาใบบัตรประชาชนไปเฮ็ดแล้วก็ ว่าหนูเป็นคนขับมาบ่มีใบ อนุญาตขับขี่ป้ายเหลืองแบบค่ะ
ครับ ครับ
เอาไปหาให้หนูเซ็นที่ทรงร้อยเวรค่ะ
อืมข่มขู่เฮาบ่
ข่มขู่ค่ะ
ข่มขู่ว่าขันว่าสั่นสิติดคุกติดตารางประมาณนั้นเนาะ
แม่นค่ะที่ให้ติดคุกคืนนี้ค่ะแล้วก็มื้อเช้าให้ไปขึ้นศาลแบบเนี้ยค่ะ
อืมตอนนั้นเขาเอื้อนเขาเรียกเงินมาเท่าไหร่ตอนนั้น
ตอนนั้นก็ตอนนั้นนั่นบ่ทันได้เรียกให้เด้อค่ะเพิ่นก็เว้าไปว่ามื้อนี้ติดคุกพรุ่งนี้ขึ้นศาล
อืม
เพิ่นเว้าแบบเนี้ยค่ะเว้าแบบ คู่ๆเนี่ยจากน้อยคือประมาณว่าเหมือนอันนี้แหละค่ะเหมือนเรียกได้ตามที่เจ้าของต้องการอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คู่ไปคู่มาหนูก็เลยบอกว่าเออขอเข้าทางเนี่ยหนูก็เลยบอกว่าอันหัวหน้าขอได้ไหมไม่อยากติดคุกติดตารางไม่อยากขึ้นศาลหนูก็บอกไปแบบนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยว่า
ครับ ครับ
ขั้นต่ำน่ะตำรวจพวกเดียวกันเขายังไม่เอาเลยหนูยังจำได้ติดคำติดหูเลยค่ะห้าร้อยพันหนึ่งอ่ะเขาไม่เอากันหรอกว่าสั้นจ้ะ
ยังจำได้ขึ้นใจเลย
แม่นค่ะขั้นต่ำหมื่นนึงเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ ครับ
ค่ะ
บัดนี้ต่อรองกันไปสรุปแล้วเขาให้เฮาได้เท่าใดก็หมื่นหนึ่งติ
ค่ะพอเคลียร์กันได้หนูก็บ่อยากมีปัญหาเนาะค่ะเนาะก็เลยเออก็เลยยืมเงินต่อเพิ่นมาหมื่นนึง
ครับ ครับ
เพิ่นก็เลยอันพอเคลียร์กันได้ เพิ่นก็เอาหมื่นนึงล่ะค่ะให้ไปกดอยู่ตู้อะค่ะ
เพิ่นพาไปกดบ่
ให้ไป แม่นค่ะไปส่งนาย
ไปไปกดอยู่ตู้ไหนครับ
อันเลยอัน เลยด้านมามันจะมีปตทค่ะบ่ไกลกันค่ะอยู่ซ้ายมือคือกันค่ะ
อ๋อเขาขับรถบริการเฮาเลยติ
แม่นค่ะให้หนูแม่นเอารถธรรมดาขี่พามากดแต่คนที่พามากดนั้นอยู่หลังปั๊มมืดๆค่ะแล้วก็ให้หนูไปกดเงินหมื่นนึงพอหนูกดมาหมื่นนึงกะก็มีใบเสร็จก็มีอย่างว่าให้เฮาบ่มี ก็บ่มีอีหยังคือได้เงินปุ๊บก็คือกลับเลยค่ะเงินหมื่นนึงเงินสด
อ่า อ่ารถที่เอามาขดกดเงินนี่เป็นสี่ประตูหรือสองประตู
สี่ประตูรถเก๋งค่ะ
อ๋อเป็นรถเก๋ง
สีดำยังจำได้อยู่ค่ะสีดำ
รถรถเก๋งสีไหนครับจำได้บ่
สีดำสีดำค่ะ
รถเก๋งสีดำคงสิบ่มีจักคนบ่จักกี่คนดอกตามได้อยู่รถเก๋งสีดำแล้วแล้วแล้วหนูนั่งหน้าหรือนั่งหลังครับ
นั่งหน้าค่ะเพื่อนให้นั่งหน้า
นั่งข้างหน้ามีตำรวจอีกคนหนึ่งนั่งข้างหลังบ่
ค่ะแล้วก็ผู้หนึ่งก็ขับ
คนหนึ่งอะครับไปนำกันสามคนเนาะ
ค่ะ
หลังจากกดมาอ่าเขาเขาบ่เอารถเขาไปปั๊มแม่นบ่
โบค่ะมาหลังปั๊มเลยค่ะ
มาหลังปั๊มแสดงว่าเขาก็รู้ย่านกล้องวงจรปิดจับได้
ค่ะ
อืมตอนตอนไปกดพอไปกดออกมาแล้วเขายื่นเงินให้เขาเลยหรือหรือเขาว่าจังไหนครับบัดนี้
บ่ว่าทางใดค่ะปิดกระจกกลับเลยค่ะ
บ่แม่นอ่าไปกดเงินมาได้ปุ๊บแล้วก็ขึ้นรถแล้วยื่นเงินให้ตอนไหนครับ
ค่ะ ไปกดเงินปุ๊บแล้วก็ย่างหนูก็เฝ้าย่างเอาเงินไปให้เลยค่ะ
เอาเงินไปให้คนขับหรือคนนั่งหลังครับ
คนนั่งหลังมานั่งหน้าแทนหนูค่ะตอนนั้น
อ๋อบัตรกลับนี่คนนั่งหลังมานั่งหน้าแทนหนู
ค่ะ
เออยื่นยื่นเงินให้คนขับหรือให้คนนั่งหน้าครับ
ให้คนนั่งหน้าค่ะ
ให้คนนั่งหน้าคนนั่งหน้าน่าสิเป็นหัวหน้าแม่นบ่
โบโบแน่ใจค่ะโบเป็นคนที่ครูเอาเงินหนูด้วยค่ะ
เป็นคนละคนอีก
แมนค่ะคนที่ครูนั้นบ่ได้ไปคือให้อีกสองนายพาไป
โอ้แบ่งมัน
สองนายในป้อมที่อยู่นำกันที่มีสามคนที่อยู่นำกันนะคะที่เว้ากันอยู่เนี่ย
อ๋อหมายถึงว่าอยู่ในป้อมวัดโบสถ์มื้อนั้นมีอยู่สามมีอยู่สามไร่
ค่ะหนูจำได้พร้อมค่ะ
อีกคนหนึ่งทำหน้าที่ข่มขู่รีดเงิน
แมนค่ะเฮ็ดเอกสารเอกสารเรียบร้อย
อีกคนหนึ่งทำหน้าที่ ฮะ
แมน
อีกอีกสองคนหนึ่งทำหน้าที่พาไปกดเงินพาบริการการกดเงิน
แม่นค่ะ
โดยเอาเอารถเก๋งส่วนตัวของเจ้าของไป
แม่นค่ะ
เป็นรถเก๋งสีดำ
แม่นค่ะ
อืม บานี้กดเงินมาแล้วปุ๊บตอนนั้นแฟนหาอยู่อยู่รถบ่ครับ
แจ้งอยู่รถค่ะ
แฟน
แม่นค่ะอยู่รถหกล้อค่ะ
แฟนแฟนเฝ้าอยู่รถหกล้อเนาะตอนนั้นแฟนแฟนถูกควบคุมตัวบ่หรือว่าอยู่ในป้อมหรืออยู่ในรถ
ค่ะ บ่ บ่บ่ค่ะเพิ่นให้ขี่รถอันหกล้อออกมารอแล้วก็เพิ่นบอกแบบนี้ค่ะ ให้แฟนขับหกล้อไปรอที่หน้าปตทแล้วผมจะพาแฟนไปกด พอแฟนกดปุ๊บ พวกคุณก็ขึ้นรถแล้วก็ไปเลยเป็นวาจังซี่ค่ะไม่ต้องกลับมาที่ด่านเป็นวาจังซี่ค่ะ
อ๋อแม่งบริการเพราะว่าด้านเนี่ยด้านเนี่ยอ่าปั๊มปตทนี่มันเลยด้านมา
จ้าอยู่ซ้ายมือค่ะ
อายุซ้ายมืออยู่ฝั่งเดียวกัน
ค่ะ
พอพอกดเงินเสร็จแล้วเฮาก็ย่างขึ้นรถหกล้อมากรุงเทพต่อเลย
ค่ะเขาก็ไปคือจังมาไปทางไผ่ทางมันอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เฝ้าไปขึ้นงานเนาะหนูก็อยากให้เรื่องมันแล้วอย่างเงี้ยค่ะเพิ่นก็บอกว่าบ่ถามอย่างคือได้เงินแล้วก็นับพอนับปุ๊บแล้วก็ไปเลยค่ะ
ครับ อ๋อนับเงินอีก
แม่นนับว่าครบหมื่นบ่ค่ะ
โอ้แต่มันมันซัวอีหลีเนาะซัวสุดๆเนาะเอาเอาทุกดอกเลยบัดนี้
ค่ะ
หลังจากนั้นกันล่ำลากันได้สวัสดีกันได้หยังกันบ่
หนูนะหวัดดีเพิ่นค่ะแต่เพิ่นบ่เว้าหยังค่ะ
<laughs> เอออ่ามัน
หนูให้เกียรติเพิ่นตลอดเลยค่ะหนูเว้านี่มีบ่บ่มีกูบ่มีมึงหนูเว้าให้เกียรติเพิ่นตลอดเลยค่ะหนูก็ขออย่างดีเว้าอ่อนน้อมเพิ่นก็บ่เอามีสี่พันเพิ่นก็บ่เอาเพิ่นตะคอกอย่างเดียวเพิ่นบ่เอาขั้นต่ำหมื่นขั้นต่ำหมื่น
อืมตอนที่เขาอยู่ในป้อมเอ๊ะ
ค่ะแล้วก็ ค่ะการตอนตอนที่หนูโทรไปให้อันเดี๋ยวหนูก็คือฟังค่ะหนูโทรไปหาผู้กำกับอยู่วังสะพุงนำค่ะผู้กำกับ
ครับ
ไอ้เพิ่นกับซอยบ่ได้คือบ้านละค่ะมันคนละอันนั้นกัน
อ๋อตอนที่เกิดเหตุนั่นน่ะโทรโทรโทรไปปรึกษากับท่านผู้กำกับอยู่วังสะพุง
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นบอกว่าไงเพิ่นก็บอกว่าซอยบ่ได้มันอยู่คนละเขตเนาะ
เพิ่นเพิ่นนอนแล้วค่ะเพิ่น
อ๋อเพิ่นนอนแล้ว
นอนเบิดสุกคนค่ะคนซอยเหลือบ่มีเลยค่ะมื้อนั้น จะตายเลยตัวเจ้าของอยู่ค่ะ
เอาละบัดนี้ ครับเอ่อ ตอนที่อยู่ในป้อมนั่นน่ะหรือว่าตอนเจรจาเนี่ยเขาได้ขอ เบอร์โทรเขาไว้บ่หรือได้ทายได้เฮ็ดเอกสารอีหยังบ่
บ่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 ค่ะหนูหนูบ่ได้ให้เบอร์โทรบ่ได้ให้อีหยังเลยค่ะ
เขาได้ทายบัตรเขาได้ทายบัตรประชาชนเขาไว้บ่
ได้ได้ทายค่ะเพิ่นบอกวางซีเนาะเออหนูลืมบอกไปเพิ่นว่า งั้นเอกสารพวกเนี้ยผมขอเก็บไว้แต่ผมไม่ทำอะไรถ้าเกิดมีมีเรื่องอีกเพิ่นสิได้ดำเนินว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นสิเก็บไว้ค่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิเก็บไว้ เพิ่นว่าเพิ่นอัดเสียงไว้เบิดอยู่คนที่เอาบัตรประชาชนหนูไปเฮ็ดนะคะ
อัดเสียงไว้อีหลีบ่ล่ะพ่อ
บ่ฮู้คือกันจากเพิ่นเว้า
เอออยากให้มันอัดไว้อีหลีล่ะบัดนี้เขาเขาถ่ายบัตรประชาชนไว้แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
เอาเอามือถือถ่ายแม่นบ่
เอาแม่นค่ะ เอามือถือเอาโทรศัพท์ถ่ายค่ะ
แล้วของของแฟนได้ถ่ายนำบ่ครับ
บ่ค่ะถ่ายแต่หนูค่ะ
อ๋อถ่ายแต่หนู ที่นี่ผมผมแปลกใจว่าแสดงว่าเขาเบิ่งฐานข้อมูลในทะเบียนราษฎรของหนูนั่นแหละเขาค่อยมีเบอร์โทรของหนูแม่นบ่ เพราะ
บ่แน่ใจค่ะ ว่าเพิ่นฮู้เบอร์แฟนหนูได้แบบใดค่ะ
อ๋อมีรู้เบอร์แฟนหนูอีกต่างหาก
หนูก็หนูก็เลยคิดว่าเป็น เป็นอันแบบ มามาทางคุณพ่อนะคะมาทางเดียวกันนึกว่าหนูก็เลยไว้อันนี้อยู่ค่ะบ่รู้ว่าเพิ่นสิมาแบบใดเพราะว่าคันพิษณุโลกหนูย้านแบบเครือข่ายเดียวกันจังซี่นะคะ
อืม ก็ต้องระวังไว้เนาะ
จ้ะแต่ว่าเพิ่นว่ามื้อนี้ว่าเออนัดกันว่าเพิ่นสิตั้งคณะกรรมการสอบสวนว่าซั่นจ้ะเพิ่นก็เว้าดีอยู่ดอกจ้ะว่าบ่ดีก็เอาออกไปนอกว่าซั่นจ้ะ
ครับ
จ้ะ
บ่อยากให้ไปหลงคารมพวกมันเด้อเงินทองนี่ได้คืนอยู่เดี๋ยว อยู่ในระบบขึ้นศาลเดี๋ยวศาลที่สั่งให้คืนดอกแต่ว่าบัดนี้ผมบ่อยากให้มันไปใจอ่อนมื้อนี้คันจังใดก็ อ่านัดพ้อกันจักโมงใกล้ฮอดเดินทางฮอดไสแล้วครับตอนนี้
ฮอดไปจากโมงแล้ว กำลังฮอดพิจิตรค่ะ
ตอนนี้เวลาเก้านาฬิกาสิบสี่นาที ตอนนี้ฮอดพิจิตรก็สิฮอดอยู่พุ่นก็ประมาณจักสิบเอ็ดโมงเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ประมาณสิบเอ็ดโมงคันจังใดเราเสร็จเรื่องเสร็จแล้วเราโทรหาเนี่ย
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโทรกลับดอก นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้คันเขาว่าคันเขาขึ้นเงินให้ยอมความนี่เอาบ่
จ้ะ วางได้ ต้องถามถามถามพ่อเบิ่งก่อนจ้ะเพราะว่าบ่เคยมีคดีแบบนี้ต้องเฮ็ดแบบใด
ถามผมบ่
จ้ะ
ได้เดี๋ยวคันมีหยังปรึกษาคันมีหยังขอขอโทรศัพท์มาปรึกษาผมแล้วกันเด้อ
จ้า
คันมีหยังโทรหานะครับ
ค่ะค่ะ
อ้าวครับ ฮะ
จ้าบัด
ครับครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยเด้อ
ค่ะขอบคุณจ้า
ครับสวัสดีครับ มึงไงจือบัดนี้บัดชีตาย ดิ้น บ่ยอมดอก เดี๋ยวผมหาขึ้นให้ก็ได้เงินผมจะหาขึ้นให้น้องเขา และแต่ขอให้น้องเขาดำเนินคดีต่อไป นะ เพราะเพราะย่ามเฮาสิตายขอจังใดมันก็บ่ให้
ครับแม่นครับ
มันบ่ยอมอย่างเดียว
ครับแม่นครับ
เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ย คันไปเจรจาคันมันบอกว่าสิขึ้นเงินให้สิเยียวยาเนี่ยอ่าแล้วก็ให้เลิกแล้วต่อกันโทรหาผมเดี๋ยวผมหาเงินขึ้นให้ก็ได้เงินหมื่นเดียวนึงผมขึ้นให้ก็ได้
ครับขนาด ขนาดต้มขนาดผมว่านมลูกนมหยังผมก็บ่มีให้เนาะผมก็คิดนำทั้งนมลูกนำเต้าผมแน่
ครับ
แล้วลูกลูกก็เบิดก็ยังบ่ยอมครับ บ่
มันบ่ยอมมันบ่อ่อนให้เลย
หลาย ครับมีแต่ตะคอกใส่ผมอย่างเดียว
มันสิเอามือ เออมันสิเอาเงินอย่างเดียว
ครับแถมตะคอกใส่ผมพร้อมไปยามใดตะคอกยามนั้นเว้าให้คือก็มีได้ขี้ขากันเกิดขึ้นนี่ไหม ผมก็โอ้ยเพิ่นก็เป็นแบบนี้มันเพิ่นบ่มีน้ำใจบ่มีจรรยาบรรณแบบเป็นหัวหน้าคนแบบนี้นะครับ
คือคือคือบ่มีวุฒิภาวะ
แม่นครับแล้วก็ผมก็บ่แม่นผมผมก็บ่แม่นเด็กน้อยเนาะผมก็เฮ็ดแล่นรถมาเป็นสิบ
เฮ็ดโต
สิบปีแล้วผมก็ บ่เคยพ้อจักเทื่อนะครับเนี่ยแล้วครั้งแรกในชีวิตเลยพ้อแบบนี้
เฮ็ด
พ้อแบบนี้นะครับ
เฮ็ดโตบ่ต่างกันกับโจรเลยเนาะ
ครับแม่นครับแต่เฮาไปหาเพิ่นนี่เพิ่นไปถามสอบถามเขาก็เขาก็ไปเว้าเว้าไปแบบ ปกติเลยครับแม่นบ่ครับ
ครับเว้าความจริงเลยครับเว้าความจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ว่า เว้าความจริงให้ฟังเลยครับแม่น
เว้าความจริงที่เกิดขึ้นครับ
ว่า ครับ
ถ้าเพิ่นสิไม่ยอมความเราคือผิดไหมถ้าเขาบ่เอานี่คือผิดเขาผิด
นั่นก็
อ๋อ พอพูดถึงว่าว่า เพิ่นสิคืนเงินให้เพิ่นไกล่เกลี่ยแบบนี้เฮาก็บ่ต้องอันนี้เนาะบ่ต้องอันนี้
บ่ต้องเอาคันคันที่ไกลเกลี่ยขึ้นเงินให้ผมผมสิหาจาก
เออมันได้ให้ให้เป็นคดีตัวอย่าง
เอฟซี ขึ้นให้ดอก
ครับให้มันเป็นคดีตัวอย่างนะเพราะว่ามัน
แมนครับให้มันเป็นคดีตัวอย่างผมจะหาเงินจาก
เวลาเฮาขอครับ เวลาเฮาขอเฮานี่ทั้งอ้อนวอนทั้งนบทั้งไหว้เขาก็ยังบ่มีความเมตตาต่อเฮานะครับ
อืม แมน
ครับผมผมก็คิดจังซั่นแหละเพราะว่า
เอา
ผมก็พ่อ ผมว่าผมเรียนรถมาเป็นสิบปีเพิ่งเจอครั้งแรกที่เว้าแบบนี้นะครับ
อืม
เรียนมาทั่วประเทศไทยจนสุดหัวสุดตีนประเทศไทย
เชียนใช่ชื่อชื่อเล่นหยังครับ
มาพ้อ ผมบ่ครับ
ครับ
ชื่อตุ้นครับผม
ตุนโอเคตุนขันจังไดล่ะกาเอ่อมีหยังโทรหาผมปรึกษาผมได้บอกว่าขออนุญาตออกไปโทรข้างนอกก่อนก็ได้นะ
ครับผมได้ครับผม
ผมผมผมเปิดมือถืออยู่ตลอดเวลานะ
อ๋อขอบคุณครับ
ครับครับเช่นกันเดินทางปลอดภัยได้ล่ะเด้อ
ครับครับผมครับขอบคุณ
ครับครับสวัสดีครับ หลังจากไปให้การ กับภูธรจังหวัดพิษณุโลกแล้วประมาณช่วงบ่ายสองเศษๆผมยังยังสื่อสารติดต่อได้อยู่แต่ว่าหลังจากนั้นมาผมโทรไปแล้วก็บ่รับสาย ก่อนจะเข้ารายการผมก็ได้โทรอีกครั้งหนึ่ง ก็บ่รับสายบ่บ่บ่แน่ใจว่าเกิดอีหยังขึ้น แต่ว่าถ้าสมมติว่าสิไปเอาเงินเยียวยาจากทางนั้นผมก็บ่ได้เสียใจ แต่ว่าเวลาให้การเนี่ยมันจะต้องให้การที่ เป็นความจริงตรงไปตรงมาเหมือนกับที่ให้สัมภาษณ์กับผมไว้ ผมกำลังทดสอบโทษครั้งสุดท้ายอยู่ ผมเชื่อว่านาทีถูกเกลี้ยกล่อมไปแล้ว เพราะว่าตอนนั้นผมโทรหาแฟนแฟนซึ่งอยู่ข้างนอก เขา เอ่อผู้ชายเนี่ยอยู่ข้างนอกตุนชื่อว่าตุนเนี่ยอยู่ข้างนอกแต่ว่าแฟนซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยถูกสอบปากคำอยู่ด้านใน แล้วก็ หลังจากนั้นมากับบ่รับสายผมอีกเลย นี่กำลังโทรอยู่นี่สดสด กะบ่รับสายจนสายตัดไป อ่า ผม มองโลกในแง่ดีอยู่ ผมคิดว่าเขาอาจจะติดภารกิจหรือว่าอยู่ในระหว่างขับรถหรือว่า มีภารกิจหรือธุระจำเป็นจึงบ่รับสายก็ได้มื้ออื่นอาจสิโทรมาหาผม แม้ว่าบ่โทรมาหรือให้ผมเข้าใจเอาเองเงียบหายไปเลยผมก็พอเข้าใจพอเดาเหตุการณ์ได้อยู่ แต่ว่า น้องเขาสิตก ตกหนักอยู่กรรมอยู่กับน้องเขา และที่ซี่สำคัญที่สำคัญที่นี่ ภูธรจังหวัดพิษณุโลก ถ้าคุณสิจบหรือสรุปเรื่อง เพราะเรื่องนี้จะต้องไปถึงจเรตำรวจแห่งชาติถ้าคุณสิสรุปเรื่อง คุณต้องสรุปเรื่องให้มัน บ่ได้ต่างจากคำสัมภาษณ์ ของน้องเขาสัมภาษณ์สองครั้งให้การตรงกันทั้งสองครั้ง แต่ว่าหลังจากที่ไปพบภูธรจังหวัดเนาะจังหวัดพิษณุโลกแล้ว อาจจะมาให้การอีกแบบนึงนั่นแหละคือ สิ่งที่ภูธรจังหวัดพิษณุโลกต้องตอบสังคมให้ได้ ระวังกรรมการสอบให้ระวังให้ดีเรื่องของกรรมการสอบ สอบให้ดีนะครับ สอบให้มันถูกนะครับ ไหนบอกว่านิ้วไหนมันลายสิตัดออกไง แต่ว่าถ้าเฮ็ดบ่ได้แล้วก็ถ้าสอบในลักษณะที่ซอยเหลือกัน คนที่ซอยเหลือนั่นแหละสิเป็นผู้รับกรรมเสียเอง ผมบ่เชื่อน้องสองคนนี่ดอก ว่า เขาสิกลับคำให้การผมบ่เชื่อ เวรกรรมมันมีจริง เกิดมือนึงอาชีพเขายังขับรถอยู่ เกิดเขาเดือดร้อนได้รับความลำบาก และสิมาเพิงผม คิดหรือว่าผมสิซอย ผมบ่อยากได้ไป ให้มันยากจนถึงต้องไปแจ้งความดำเนินคดี กับผู้ที่เกี่ยวข้อง แต่ว่ากรรมการสอบนั่นนะระวังให้ดีผู้ใดเป็นกรรมการตอนนี้ประธานกรรมการในการสอบข้อเท็จจริงนะผู้ใดเป็น สอบ การสอบเพื่อที่ซอยเหลือกันเนี่ยสอบมันต้องสอบออกอีกแนวหนึ่ง แต่ว่าคำให้การตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดแล้วก็มื้อนี้ วันที่ ห้า มันต้องเป็นอันเดียวกันน่ะมันสิแตกต่างจากนี้ไปบ่ได้ ระวังให้ดี เตือนด้วยความหวังดี ตัวเองบ่ได้สร้างเรื่องสร้างเล่าคนอื่นเป็นคนสร้างแต่ว่าถ้ากรรมการสอบคิดว่าสิซอยกันน่ะนะครับเพราะว่าคิดผิด คิดผิด ให้คิดถึงครอบครัวเด้อให้คิดถึงอนาคตของตัวเองนะครับ ถ้าคุณบ่สามารถเอาคนผิดมาลงโทษได้ ก็บ่สมควรอยู่ในตำแหน่งอีกต่อไป กล้าเอาตำแหน่งของตัวเองไปรับรองคนอื่นเหรอครับ เป็นไหนสน.ห้วยขวางเป็นไหนครับ อยากเป็นจังสั้นบ่ ถ้าอยากบ่ยากเดี๋ยวสิจัดให้